Numéro Thailand นิตยสารแฟชั่นระดับโลกลิขสิทธิ์จากฝรั่งเศส นำโดยอมรสิริบุญยสิทธิ์บรรณาธิการบริหารจัดงาน Numéro Thailand Into fourteenth Anniversary Celebration for Charity อย่างยิ่งใหญ่ พร้อมระดมทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และสนับสนุนการศึกษาแก่นิสิตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมสมทบทุนช่วยเหลือทหารชายแดน
ในปีนี้ Numéro Thailand ได้ทำงานในประเทศไทย เพื่อก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสี่ ค่ะ ในปีนี้เอ่อเราก็เลยต้องการเฉลิมฉลองโดยเห็นว่าเรื่องของแฟชั่นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ และเรื่องของศิลปะเนี่ยมีอยู่ในทุกอย่างในชีวิตของเราเลย ในปีนี้เอ่อทางเราก็เลยคิดว่าจะทำในเรื่องของ Art Couture ก็คือเป็นศิลปะ ในที่สวมใส่ได้ นอกจากนี้ท่านหญิงสิริวัณณวรี แบรนด์สิริวัณณวรีก็ได้มอบกระเป๋า ห้า ใบให้กับ Numéro Thailand เพื่อนำเงินรายได้เนี่ยสมทบทุนเพื่อไปมอบให้กับช่วยการกุศล นอกจากนี้แล้วเนี่ยในช่วงนี้เอ่อทหารเนี่ยก็ได้ช่วยปกป้องประเทศไทยนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะช่วย donate ให้กับทหารด้วยนะคะ
รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ทางแบรนด์ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะคะผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยยังจะไปสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาแล้วก็เรื่องของทหารนะคะที่ออกรบแทนประชาชนคนไทยในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้มาร่วมงาน Anniversary สิบสี่ ปีของ Numéro Thailand ค่ะ